วันนี้ผม ก็อยู่กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวแมปดึงดาบนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับผม วันนี้ผมจะมา สอนเทคนิคให้ฟาร์มเร็วๆนะครับผม เทคนิคอะที่ผมบอกอะคือ กดเข้าไปในการเกิดใหม่ แล้วดูดิผม max แล้วเนี่ย รู้เปล่าทำไมผมถึงทำ max อะ ที่ผมทำ max เพราะว่า ผมทำ max แล้วพลังมันจะเหลือศูนย์ใช่ไหม แต่มันจะตรงเนี้ยมันจะเพิ่มเร็วขึ้น คือมันจะเพิ่มเยอะขึ้นไง เนี่ยแหละคือความหมายของผม ผมก็ปล่อยถ้ามันฟาร์มไปเรื่อยๆกดแต่ถ้ามันได้ก็กดไปเรื่อยๆไง ไม่น่าแหละผมใช้วิธีเนี้ยในการฟาร์มง่ายๆใคร ผมอันนี้เป็นวิธีที่ผมถนัดนะครับใครมีวิธีก็คอมเมนต์บอกกันได้ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบวิธีแล้วมาพูด ในคลิปอีกนะครับผม อ่ะและตอนนี้ผมไปโลกที่6ได้แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทด โลก6ใช่ไหม แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะรีวิวว่าผม มาถึงโลกไหนเป็นยังไงบ้าง ผมเข้าโลกหนึ่งนะครับ อันนี้คือโลกหนึ่งนะครับผม ก็เป็นแบบนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมาก นี่ก็ปกติ มีนี่ด้วย ใครอยากดูจุดลับในเกมนี้ก็ มีคลิปให้ดูนะครับผม ไปดูกันได้คลิป ชื่อว่า สอน หาจุดลับในแมปดึงดาบ แล้วออร่าหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโลกแห่งลาวานะครับผมดาบก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมเอาให้ดูตรงนี้แล้วกัน เลื่อนขึ้นยังไงอ๋อ นี่คือดาบของลาวา อันแรกเป็นดาบดำสองดาบแมกมาอันที่สาม ฟันของสิงโตอันที่สี่ เฮ้ยผมอ่านไม่ออก อันนี้ห้านี่ แล้วผมก็ใช้เคียวนั่นแหละดีสุด อ่ะเคียวมันหายยังไงเผื่อทุกคนสงสัย ผมเคยอธิบายไปแล้วแต่ยังอาจจะไม่มีคนรู้ นี่เข้ามาในนี้เลยนะครับผม คือจุดลับที่ผมสอนไว้ ตอนนั้นนะครับผม นี่เคียว นี่เคียวเลยนะครับผม แต่เคียวอันนี้ดีสุด แต่ผมทำ100M ไม่เคยได้เลยอะโคตรยากเลย อันนี้เป็นสติเพิ่มกัน เราออกก่อน รางวัลฟรีเหรอ อ่ะ ผมมีอะไรจะถามทุกคนนะครับผม ใครที่เล่นแบบนี้เป็นแล้วอะคอมเมนต์หน่อยว่าดาบมังกรมันหามยังไง ผมก็คิดว่ามันต้องตีปกติ อันนี้แล้วก็ความวุ่นวายให้ได้ทั้งสามอันถึงจะได้ แต่ผมก็ไม่ได้อะผมลองทำดิ ใครที่มีวิธีก็หามาได้นะ คอมเมนต์บอกผมได้ ได้แล้วอันนี้ แล้วก็อันนี้สอง ผมฆ่าได้ทุกตัวแล้วนะครับ รู้จักพลังคนด้วย SP เนี่ย แล้วก็อันสุดท้าย มันไม่ได้ เนี่ย มันไม่ได้ หรือว่ามันต้องสุ่ม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คลิปนี้ก็มีเป็นอันนี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม